ขอขอโอกาสท่านพระอาจารย์มหาปัญญา เพื่อนสัทธมิก <coughs> สมาธิฐิก็ถือว่าเป็นสาระของ ศาสนาพุทธโดยตรง มีความเห็นที่ถูกต้องอะไร เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ความเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดนะ ถ้าเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่า ร่างกายไม่ใช่เราอย่างเงี้ยมันก็คิดถูกเฉยๆเราเห็นว่าร่างกายที่เดินเนี่ยไม่ใช่เราเนี่ยมันต้องเห็นจากความเห็น ถ้าเป็นความเห็นที่ถูกต้องเมื่อไหร่เนี่ย นี่แหละวิปัสสนาถึงจะเกิดขึ้น วิปัสสนาถึงเป็นหัวใจหลักเลยในการที่เราจะเห็นความจริงได้ เห็นความจริงในกายเนี่ยเห็นความจริงในใจเนี่ย เราต้องหัดรู้สึกไปเรื่อยๆมีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยหัดรู้สึก ความรู้สึกตัวเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นความจริงได้ง่าย เราลองทบทวนตัวเองก็ได้ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีปัญหาอะไรในชีวิตบ้าง บางทีปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตปัญหาลูกหลาน ปัญหาพ่อแม่ ถ้าเราก็มีความหวังว่าเราจะลืม ทุกอย่างไปให้ได้ เราตั้งใจว่าจะลืมทุกอย่าง เมื่อเราก็หวังความสุขในอนาคตแหละหวังว่าความสุข ในอนาคตจะเกิดขึ้น จริงๆเรา ไม่จำโทษของสังสารวัฏ บอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเราเกิดทุกทีก็มีทุกข์ทุกที ถ้าเราจำโทษของสังสารวัฏเนี่ยเราจะก็จะไม่อยาก ไม่อยากได้ความสุขในอนาคตด้วย เพราะเรารู้ว่าความสุขในอนาคตก็ทำให้เราเกิดอีกกันละ พอเราเกิดอีกก็มีทุกข์อีก ทุกข์เพราะแก่เนี่ยทุกข์เพราะเจ็บ ทุกข์เพราะตาย ทุกข์เพราะพลัดพรากจากคนที่รักได้อย่างที่รักไม่ได้อย่างที่รักเนี่ยทุกข์แบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยภัยของสังสารวัฏเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความจริงเนี่ยเราจะหาทางออกจาก สังสารวัฏนี้ให้ได้การพ้นจากสภาพคิดนี่แหละออกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหัดสังเกต เวลามีกิเลสอะไรเกิดขึ้น บางทีหัดแกล้งบ้าง มีความอยากอะไรเกิดขึ้นหัดแกล้งบ้าง เพราะถ้าเกิดเราไม่หัดแกล้งกิเลสบ้างเนี่ย กิเลสมันก็จะเป็นปัจจัยทำให้เรา กระทำกรรมได้ พอเราทำกรรมขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยเนี่ยให้เรา เกิดวิบาก วิบากก็คือผลผลแห่งกรรมนี่แหละ วิบากก็คือผลแห่งกรรม แล้วมันก็วนกลับมาอีก วิบากมันก็ทำให้เรา เหตุปัจจัยให้เป็นกิเลสอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี กิเลสเกิดขึ้น เราก็หัดทวนกระแสกิเลสตัวเอง อยากกินแบบนี้กินแบบนี้ง่วงไม่นอน อยากนั่งเดินอยากเดินนั่ง ลองดู ความเห็นเปลี่ยนความเห็นไปเรื่อยๆเปลี่ยนการกระทำไปเรื่อยๆแต่พอมีวิบากอะไรเกิดขึ้นเราก็หัดรู้สึกมีอะไรที่เกิดขึ้น ในกายในใจเราก็หัดรู้สึก มีความอยากอะไรที่เป็นกิเลสเราก็หัดเปลี่ยนเป็นมุมมองที่สวยงามขึ้น กรรมก็จะเปลี่ยนไปอีก แต่ผลอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเราก็หัดรู้สึก ไม่ว่ามีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราก็หัดรู้สึก มีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นในใจอย่างเงี้ยก็หัดรู้สึก มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็หัดรู้สึกรู้สึกไปเรื่อย แต่เวลามีความอยากเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็หัดเปลี่ยนได้ถ้าเรายังไม่ทันกิเลส หัดเปลี่ยนความเห็นหัดเปลี่ยนความคิดอย่างนี้ไปก็ได้กรรมก็จะเปลี่ยนแล้วการกระทำก็เปลี่ยน แต่ถ้าวิบากเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับให้ได้ พยายามทำความรู้สึกตัวไว้ก่อนก็จะช่วยได้ เนี่ยถ้าเรา เรียนรู้ความจริงแบบนี้ความเห็น เกี่ยวกับตัวเองก็จะถูกต้องขึ้น ใครก็ช่วยเราไม่ได้ กรรมใครกรรมมัน เวลาเรา วิบากหมดลงก็แค่เราหมด วิบากตรงนั้นเฉยๆเดี๋ยว วิบากก็เกิดขึ้นใหม่เพราะเราทำกรรมใหม่ตลอดเวลา เขาก็ช่วยเราได้ชั่วคราว ไม่ว่าใครที่แนะนำเราก็ช่วยเราได้ชั่วคราวสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำเอง ทั้งหมด เราต้องให้พ้นจากตัวนี้ให้ได้ พ้นจากวิบากให้ได้ แล้วก็ทำกรรมใหม่สวยงามไปเรื่อยๆ มันคอยสังเกตกิเลสตัวเอง มันคอยรู้สึกตัวกับวิบาก อะไรที่มันมีผลทำให้เกิดเกิดความรู้สึกที่เป็นอกุศล ก็หัดรู้สึกตัวเป็นกุศลก็หัดรู้สึกตัว ความรู้สึกพวกนี้เราก็ต้องหัดรู้สึกไว้ก่อน เวลาพระอริยะเนี่ยเขาก็ดูจนหมดความรู้สึกเพราะจิตเขาก็ไม่เข้าไปกระทำกรรมกับขันธ์ห้ามันแยกกันออกเป็นคนละส่วน กายส่วนกายใจส่วนใจ แต่เราเนี่ยถ้าเรายังเห็นความรู้สึกเดินไปเห็นความรู้สึกเนี่ยก็หัดรู้สึกตรงที่รู้สึก เวลาคิดเรายังเห็นความคิดอยู่ก็หัดเห็นตรงที่มันเห็นความคิดนั่นแหละ เวลามีความรู้สึกอะไรไหวๆในใจ เราไปรู้สึก พอมันรู้สึกขึ้นมาในใจก็หัดไปดูตรงความรู้สึกนั่นแหละเนี่ยก็เลยเห็นจิตในจิต หัดดูความรู้สึกในความรู้สึก หัดรู้สึกตรงความรู้สึก เนี่ยถ้าเราหัดรู้สึกตรงความรู้สึกบ่อยๆเนี่ยก็เรียกเห็นจิตในจิตนั่นแหละ ต้องดูความรู้สึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเวลามีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเดินอยู่มีความรู้สึกที่เท้าก็หัดรู้สึก หัดดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่เท้าเดี๋ยวความรู้สึกมันไปเกิดขึ้นที่หัวหัดรู้สึกความรู้สึกไปเกิดขึ้นที่ขาก็หัดรู้สึกตรงรู้สึกนี่แหละ ค่อยๆเห็นความจริงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นความจริง ที่มันมีเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆความรู้สึกพวกนี้มันก็จะก่อร่างเป็นเรานี่แหละ เนี่ยพวกนี้ก็เป็นวิบากทั้งนั้นนะ ถ้าเราเห็นความจริงอย่างนี้บ่อยๆเราถึงจะปล่อยวาง ปล่อยวางจากความทุกข์ได้ปล่อยวางจากวิบากได้ เราก็ภาวนาเพื่อเห็นอย่างนี้แหละ นั่งก็นั่งสบายๆเห็นลมเข้า พอมันไปรู้สึกตรงไหนก็รู้สึก นั่งสบายๆดูลมหายใจสบายๆ ไปเรื่อยๆมันเผลอไปก็มารู้สึกที่ลมหายใจเหมือนเดิม นั่งอยู่แล้วมันก็รู้สึก ที่ขาบ้าง พอมันรู้สึกขึ้นเราก็มาหายใจเหมือนเดิม เราก็หัดดูลมหายใจไปเรื่อยๆแล้วก็หัดสังเกตวิบากที่เกิดขึ้น ในร่างกายหัดเห็นความรู้สึกความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ หัดดูสิ่งที่มัน เรียกว่าวิบากไปเรื่อยๆถ้าดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่เดี๋ยวจิตก็ยอมรับความจริงได้ จิตก็จะเห็นพวกนี้ เปลี่ยนแปลงตลอดเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาด้วยตัวมันเอง เนี่ยต้องหัดเห็นอย่างนี้แหละ วิปัสสนาก็จะเกิดขึ้นเนี่ยความเห็นก็จะเริ่มเปลี่ยนจากตรงนี้เปลี่ยนจากนี้จากการที่เรารู้สึกตรงรู้สึก ก็คอยทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำเก็บไปทีละขณะ ทุกครั้งที่เราเห็นความรู้สึกรู้สึกตรงความรู้สึกเนี่ย มันก็จะได้คณิกะสมาธิเราก็ต้องสะสมคณิกะไปเรื่อยๆ ทุกคณิกะก็จะเกิดความจริงขึ้นหนึ่งขณะทุกคณิกะก็จะเกิดความจริงขึ้นหนึ่งขณะ ความจริงนี่แหละต่อไปมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวเรา ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเรายังไม่บรรลุธรรม มันก็จะเป็นเกราะป้องกันทำให้เราเนี่ย ไม่หลงไปในโลกแห่งความคิดนึกปรุงแต่ง เราจะเห็นความจริงตลอดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ในร่างกายเนี่ยเป็นของชั่วคราว สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจเป็นของชั่วคราว จะสุขก็ชั่วคราว จะทุกข์ก็ชั่วคราว กุศลจะเกิดก็ชั่วคราว อกุศลเกิดก็ชั่วคราว เราจะเริ่มเห็นความจริงพวกนี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราจะเห็นพวกนี้เป็นเพียงการเกิดดับ มันเป็นเพียงการเกิดดับที่เสมอกันหมด เนี่ยพระอริยะจะเห็นการเกิดดับแบบนี้เสมอกันหมด แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็น เราเห็นความรู้สึกเด่น ความรู้สึกเด่นเนี่ย เพราะเรายังไม่เห็นพระอริยะ เรายังไม่เป็นพระอริยะ เราเลยเห็นเป็นบางความรู้สึกที่ขึ้นมา เดี๋ยวรู้สึกที่แขน เดี๋ยวรู้สึกที่ขา การเกิดดับมันยังไม่เท่ากัน มันจะเป็นความรู้สึกที่เด่น เพราะมีเราเข้าไป กระทำด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งเราเห็นความจริงอย่างเงี้ย เราจะเห็นเกิดดับเนี่ยเสมอกัน พอเกิดดับเสมอกัน เราจะไม่เห็นความรู้สึกทั้งที่มันมีความรู้สึกอยู่ เราจะไม่ต้องคอย รู้สึก เพราะมันรู้สึกเสมอกันหมดแล้ว มันเกิดดับเสมอกันหมดแล้ว เนี่ยตอนนี้เราก็ยังหวั่นไหว มันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น เราต้องหัดดูไปเรื่อยๆ ไม่นานความจริงจะปรากฏ เราก็จะเข้าใจความจริง ต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นมนุษย์ ที่มีกายชั่วคราว มีใจชั่วคราว มนุษย์ที่เห็นความทุกข์ในร่างกายเป็นของชั่วคราว เห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเป็นของชั่วคราว เราต้องอดทนเดินเราเพื่อเห็นความจริง เราต้องเปลี่ยนความเห็นให้ได้จากการเห็นความจริง การเห็นสภาวธรรมก็จะช่วยอะไรเกิดขึ้นคอยรู้สึก อะไรเกิดขึ้นก็หมายถึงว่าอะไรที่มันพาให้เราไปรู้สึกเนี่ยเราต้องคอยรู้สึก นั่งอยู่อย่างเงี้ยอย่าเผลอ เผลอเราต้องคอยรู้สึก แต่ถ้ามันไปรู้สึกเราต้องรู้สึก มันก็มีเผลอกับเพ่งนี่แหละ เผลอไปก็เกิดเราเหมือนกัน เกิดความรู้สึกในก็เกิดเราเหมือนกัน ถ้าเห็นความจริงเนี่ยเราก็จะหายไปทีละขณะ เราหายไปทีละขณะเพราะเห็นความจริงทีละขณะ เราต้องตั้งใจทำ จะใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่คอยสังเกตความรู้สึก ดูความรู้สึก คอยรู้สึกที่ความรู้สึก คอยดูความรู้สึกไปเรื่อยๆ คอยตามดูความรู้สึก มีความรู้สึกชอบใจ คอยรู้สึก มีความรู้สึกไม่ชอบใจ คอยรู้สึก มีความสุข คอยรู้สึก ไม่มีความสุข คอยรู้สึก ต้องอดทน ตัวใครตัวมัน ใครทำได้ก็จะมีความสุขขึ้น ความจริงปรากฏ ใครทำไม่ได้ก็เข้าสู่ทางแล้ว ความสุขก็จะโชยขึ้นแน่นอน ถ้าทำถูก ถ้าทำผิดก็จะ ความสุขก็จะมีน้อย เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องตั้งใจ